สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงชะตานะคะ ด้วยไพ่ยิปซีเป็นเรื่องราวภาพรวม ของท่านสมาชิกนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ เป็นดวงประจำเดือนมกราคม 2564 ก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะแล้วก็สบายดีสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปภาพรวมนะคะ เรื่องราว ชีวิตการทำงาน การเงินโชคลาภสุขภาพ แล้วก็เรื่องราวความรักนะคะ เป็นดวงครบรถให้กับท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ มาดูอันดับแรกนะคะ เป็นเรื่องการทำงานนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับการทำงานก็เปรียบเทียบได้กับการเรียนการศึกษาก็ได้นะคะ ไพ่ออกมาเป็นแบบไวเวอร์ซ่าสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ เข้ามารับฟังได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ7คทา The Hangman 10 เหรียญ 6 เหรียญ Strength ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ในเรื่องการงานของท่านนะคะ หลังจากที่มีการต่อสู้เหน็ดเหนื่อย ในเรื่องของการทำงานมาทั้งปีแล้วเนี่ย คือในช่วงของเดือนมกราคมยังต้องเหนื่อยไปอีกนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีออเดอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยทำให้ตัวท่านเองอ่ะเหมือนกับว่าจะต้องทำงานหนักตั้งแต่ต้นปีนะคะอาจจะบางคนบางท่านอาจจะมีการเหมือนกับว่าอยากจะพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะ อาจจะมีการลาหยุดนะคะ ช่วงหลังปีใหม่นะคะ ระยะยาวนะคะ ผลหรือว่าสิ่งตอบแทนที่ท่านได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือว่าความประสบผลสำเร็จ ในเรื่องของ ความสามารถของท่านเองนะคะนำมาซึ่งรายได้ที่มากมายนะคะ จนท่านเหลือกินเหลือใช้สามารถ ไป แจกจ่ายหรือว่าช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่า เดือนมกราคมต้นปีนะคะ ท่านจะได้รับ นอกจากจะเป็นเงินโบนัสจากที่ทำงานบริษัทของท่านแล้ว ท่านก็จะมีโชคลาภนะคะ ในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรด้วยนะคะ ตัวท่านเองเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ สามารถเหมือนกับว่าจัดการสิ่งต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะเคยประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการงานหรือว่าการเงิน ท่านก็สามารถจะหมุนเวียนนะคะ แล้วก็สามารถจัดการปัญหาชีวิตในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินของท่านได้ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินของท่านกันดีกว่านะคะ เป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมามากพอละ คนที่เกิดในวันพฤหัส มีเงินโบนัสมีเงินอะไรมากมายเหลือเฟือหรือเปล่านะคะ มีเงินพิเศษเข้ามาหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นการเหมือนกับว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ส่วนมากนะคะจะมีการคิดจะเดินทางไกลนะคะไปเที่ยวไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการเริ่มงานใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆที่เหมือนกับว่าจะทำธุรกิจใหม่ๆเพื่อที่จะได้เงินนะคะหรือว่าผลกำไรตอบแทนกลับคืนมานะคะเป็นการที่แบบว่าจะต้องเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆที่ท่าน คิดไว้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าเป็นงานเก่าๆบริษัทเก่าๆนะคะที่จะเหมือนกับว่าบางคนบางท่านเนี่ย มีการเหมือนกับนำเงินเก่ามาลงทุนทำธุรกิจใหม่นะคะก็จะได้ผลตอบแทนผลกำไรที่ดีนะคะการเงินก็ถือว่า ก็ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบางคนบางท่านอาจจะได้เงิน มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ด้วยนะคะหรือว่า ในช่วงของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านเนี่ยมีการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะก็จะได้รับโชคลาภในการเสี่ยงนะคะก็ถือว่าได้เงินช่วยเหลือนะคะเงินจากเทวดามาช่วยเหลือท่านนะคะแล้วก็ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการไปขอหยิบยืมกู้เงินหรือว่ายื่นเครดิต เพื่อที่จะ นำเงินกู้เนี้ยมาบริหารจัดการในชีวิตของท่านท่านก็ผ่านนะคะเหมือนกับได้รับการอนุมัติ ในการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ด้วยหรือว่าไปขอหยิบยืมใครไปกู้ยืมใครนะคะก็จะมีการได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักก็จะช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะคะก็ถือว่าผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการเงินไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภนะคะหลายคนหลายท่านนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ย อาจจะเหมือนกับหวังลาภลอยนะคะทุกคนก็มีความหวังกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าท่านจะหวัง แบบอยากได้มากหรือว่าอยากได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของท่านนะคะ มาดูซิว่าท่านมีโชคลาภหรือเปล่านะคะ Page of Cup นะคะอาจจะมีโชคลาภจากการที่แบบว่า มีคนอายุน้อยกว่านะคะนำโชคลาภมาให้นะคะ The Devil ระวังการที่แบบว่า เหมือนกับไปร่วมหุ้นลงทุนนะคะหรือว่าอาจจะเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักนะคะหรือว่าร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่แบบว่าเหมือนจะมาตีสนิทกับเรานะคะแล้วก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะคะอย่าหลงเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ โชคลาภมีนะคะ3ถ้วยมีการเฉลิมฉลองนะคะก็คนที่เกิดในวันพฤหัสก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยนะคะ ก็ถือว่า มีเงินจากโชคลาภมานะคะ1ก้อนนะคะก็ไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นะก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นบุญเก่าที่ท่านเคยสะสมไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น การมีโชคลาภนะคะในช่วงของปีใหม่ให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ มาดูสุขภาพของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สุขภาพนะคะนอกจากจะต้องดูแลรักษาสุขภาพในเรื่องของการป้องกันนะคะจากโรคไวรัสโควิดแล้วเนี่ยการดูแลสุขภาพอนามัยของตัวเองนะคะสวมหน้ากากอนามัยนะคะปฏิบัติตาม กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะใส่แมสหรือว่าไม่ควรจะยืนคุยกันนะคะ ควรยืนห่างกันประมาณ 1.5 เมตรขึ้นไปหรือว่าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะเดินทางไปในสถานที่ที่เหมือนกับมีเชื้อระบาดนะคะควรติดตามดูข่าวด้วยว่าจังหวัดไหนหรือว่าสถานที่ไหนนะคะที่คนติดเชื้อโควิดมากที่สุดนะคะก็ระวังตนเองนะคะไม่ต้องเดินทางเข้าไปใกล้นะคะ ในเรื่องสุขภาพบางคนบางท่านอาจจะเหมือนกับว่า อยากจะนอนพักผ่อนนะคะอยากจะนอนพักผ่อนยาวๆเลยนะคะอาจจะอยากอยู่นิ่งๆนะคะอย่างหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมามากเพียงพอแล้วบางคนบางท่าน อยากจะสวดมนต์หรือว่าอยากจะไปบวชสัก 2-3 วันอะไรประมาณเนี้ยเหมือนอยากจะไปถือศีลนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็บางคนบางท่านอาจจะมีแบบว่า ในเรื่องของการที่แบบ ความรักนะคะอาจจะเหมือนกับมีการเศร้าโศกเสียใจนะคะซึมๆหรือว่ามีชีวิตที่แบบคิดถึงความหลังอะไรประมาณนี้ระวังในเรื่องของโรคเครียดนะคะเก็บความคิดนะคะความวิตกกังวลความเครียดระวังในโรคเครียดด้วยนะคะอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ที่แบบว่าเกรี้ยวกราดนะคะอยู่ดีๆก็แบบ คือมีความไม่พออกไม่พอใจนะคะบุคคลรอบข้างก็ได้นะคะทำให้เหมือนกับเสียสุขภาพจิตอะไรประมาณเนี้ยคนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจตนเองนะคะก็ขอให้มีสติในการยับยั้งชั่งใจด้วยนะคะอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะในช่วงของต้นปีนะคะก็อย่าลืมนะคะ นั่งสมาธิปฏิบัติฟังธรรมด้วยก็ได้นะคะแต่ว่า คือช่วงที่โควิดระบาดนี้ก็ปฏิบัติหรือว่านั่ง สมาธิอยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านของตนเองก็ได้นะคะเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงนะคะ ในการอยู่กันเยอะๆนะคะ ป้องกันไวรัสโควิดด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของความรักให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะใดคนโสดคนมีคู่นะคะ ความรักของท่านจะออกมาในรูปแบบไหนในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็จะบอกให้คร่าวๆนะคะ Knight of Pentacles นะคะสำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนมาขายขนมจีบให้เนาะ มีคนมาขายขนมจีบให้นะคะ แล้วก็เหมือนกับมาจีบมาแอลนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าคนคุยเก่านะคะ ความสัมพันธ์เก่าหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยคือ ถ้าคนมีคู่นี้คืออาจจะแบบ นิ่งๆเงียบๆเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นักนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ระวังในเรื่องของการที่แบบแอบรักแอบชอบนะคะ ระวังอกหักนะคะ ไปเจอคนที่แบบเขามีคู่แล้วเนาะแล้วก็ระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยนะคะขี้หึงขี้หวงการแบบว่า คือจะมีอารมณ์หึงหวงคู่ครองคู่รักของตัวเองมากนะคะ เป็นช่วงของเดือนมกราคมนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นแบบดวงคร่าวๆนะคะ ให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าคนที่แบบว่า อยู่ในเขตที่มีเหมือนกับ รัฐบาลนะคะกำหนดไว้ว่าเป็นพื้นที่ล็อกดาวน์นะคะ ไม่ควรจะเข้าออกนะคะ หรือว่าไปแพร่กระจายเชื้อให้คนอื่นเนาะนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ ห่วงใยบุคคลอื่นด้วยนะคะ อย่าแสดงความแบบ เห็นแก่ตัวนะคะ งดการเที่ยวบ้างก็ได้นะคะ ในช่วงของปีใหม่ยิ่งแบบสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ควรเก็บเงินไว้สำรองเพื่อชีวิตของตนเองให้มากๆนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสก็ถือได้ว่าดวงโดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ โชคลาภก็มีสุขภาพก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะ เพียงแค่แบบว่ารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ก็อยากจะพักผ่อนนะคะ ก็หาโอกาสพักผ่อนได้นะคะ ถือศีลปฏิบัติแล้วก็ฟังธรรมนะคะ นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องของตัวเองได้นะคะ ความรักก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนักเนาะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่ก็ อารมณ์หึงหวงระวังนิดนึงนะคะ อาจจะได้คู่ครองคนรักที่หล่อที่สวยอะไรประมาณนี้ ก็มีดวงคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสแม่หมอก็สรุปให้แค่นี้เนาะมาดูนะคะคำแนะนำให้กับคนวันพฤหัสอย่างไรนะคะ Leadership Set your goal นะคะ ก็ในเรื่องของคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ย การที่แบบว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสอาจจะอยู่ในสถานะหรือว่าตำแหน่งที่เป็นผู้นำนะคะอาจจะมีความแบบว่า มีการที่แบบชอบบังคับหรือว่าชอบ ทำให้ หรือว่าพูดให้คนอื่นเขาปฏิบัติตามตนเองอาจจะชอบออกคำสั่งอะไรประมาณนี้ก็ขอให้เหมือนกับ คือ ใช้สติหรือว่าใช้อารมณ์นะคะคือ การที่แบบว่าไปออกคำสั่งหรือว่าไปบังคับใครนะคะเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาปฏิบัติตามตัวเองเนี่ยก็ถือได้ว่า มันเป็นเหมือนกับมันไม่น่ารักเนาะมันเป็นนิสัยแบบ ไม่น่ารักนะคะเวลาอยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะแบบเป็น ถ้าจะแบบเพิ่มความนอบน้อมถ่อมตนหรือว่าเพิ่มความแบบ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะดีแต่ปกติแล้วคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ย คือจะเป็นคนที่มีสภาวะหรือว่าความคิดที่เป็นผู้นำนะคะมากพออยู่แล้วนะคะแต่ว่า ในเรื่องของความนอบน้อมถ่อมตนก็อย่าลืมด้วยนะคะแล้วก็เอาใจใส่ดูแลจิตใจของบุคคลอื่นด้วยเนาะแล้วก็ การที่แบบว่าเป็นผู้นำนะคะก็ถือว่าเป็นบุคลิกที่ดีนะคะคือสามารถปฏิบัติสิ่งต่างๆได้นะคะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตนเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะง้อใครนะคะ ด้วยความที่เป็นผู้นำไม่ค่อยง้อใครหรือว่าชอบทำอะไรเองประมาณเนี้ยมันจะมีอารมณ์แบบหยิ่งนิดนึงเนาะหยิ่งนิดนึงแล้วก็เหมือนกับคนบุคคลอื่นภายนอกที่เขาไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงนะคะของคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนหยิ่งเป็นคนแบบชอบออกคำสั่งนะคะบ้าอำนาจอะไรประมาณเนี่ยแต่ว่า จิตใจลึกๆของคนที่เกิดในวันพฤหัสเป็นคนที่จิตใจบุญนะคะใจบุญเอื้อเฟื้อแล้วก็ชอบปฏิบัติธรรมชอบฟังธรรมเป็นคนพื้นฐานจิตใจดีแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกแสดงออกมานะคะเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งนะคะเหมือนกับมี เป็นการแสดงความปกป้อง ความอ่อนแอที่อยู่ภายในของตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วนะคือเป็นคนที่ เหมือนกับเป็นคนที่ใจอ่อนมากเลยอ่ะคือ น่าจะเหมือนกับอาจจะเคยประสบพบเจอกับปัญหาที่แบบเจอคน ข่มเหงหรือว่ารังแกนะคะทำให้เหมือนกับแสดงนะคะ ความที่แบบเป็นผู้นำออกมามากจนเกินไปนะคะก็อย่าลืมว่านะคะคนที่แบบเขาไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของเราเนี่ยเขาอาจจะมองเราผิดก็ได้นะคะว่าเราเป็นคนที่แบบแข็งกระด้างอะไรประมาณเนี้ยคนอื่นเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้เนาะก็อย่าลืมความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ก็ไพ่แนะนำไว้แค่นี้นะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสก็ถือว่าดีดวงโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะคะแต่อาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งนิดนึงเนาะ ก็สำหรับท่านผู้หญิงคนโสดที่เป็นคนเข้มแข็งนี้คือผู้ชายเขาก็เห็นว่าท่านเป็นคนที่แบบ นิสัยเข้มแข็งเกินผู้หญิงเกินไปเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้เนาะเหมือนกับว่าตัวเขาเองนะคะอาจจะสู้คนที่เกิดในวันพฤหัสไม่ได้นะคะในด้านของสภาวะของความเป็นผู้นำหรือว่าการทำอะไรหลายๆอย่างที่คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างในเรื่องของการ เลี้ยงดูตนเองนะคะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยเนาะแล้วก็ทำให้คนที่เกิดในวันพฤหัสค่อนข้างที่จะเลือกมากเป็นคนโสดนะคะส่วนมากเลยในเรื่องของความรักนะคะพอผิดหวังในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าครองตัวเป็นโสดอยู่คนเดียวเนาะอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะส่วนมากๆแล้วคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวภาพรวมของคนที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะกดเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ